สวัสดีครับ วันนี้เอา พระชัยวัฒน์ หลวงปู่เอี่ยม นี้ออกวัดหมูนะครับวัดอัปสรสวรรค์ นะครับ ที่เขาเล่นหาจะมีหน้าพิมพ์หน้าเดียวกับพิมพ์สองหน้าอันนี้ถือว่าหน้าเดียวนะครับ หน้าเดียวหลังปกติ นะครับองค์นี้ถือว่า สวยทีเดียวนะครับ ของ พระชัยวัฒน์นะครับของเจ้า คุณเท่านะครับ เขาจะอุดชันโลงนะครับแล้วก็มีกระดาษสาอยู่ข้างในแล้วก็อุดชันโลงอีกทีหนึ่งแต่เผอิญอยู่ในเลี่ยมก็เลยมองไม่เห็น นะครับที่ออกวัดหมูเนี่ยเขาจะใช้สว่านเจาะเข้าไปเป็นรูกลมๆนะครับ แล้วก็อุดด้วยชันโลงนะครับ แต่ถ้าออกตรงวัดเนี่ยก็จะเป็นของเขื่อนเล็กเขื่อนใหญ่เนี่ย จะไม่ใช้สว่านนะครับเป็นหลุมลงไปนะครับก็อุดแบบอุดทั้งหลุมเลย นะครับเดี๋ยวลองส่องกันดูครับ เนื้อหาของ โลหะผสมนะครับก็ผิว ที่ขึ้นเป็นออกไซด์ สีแดงนะครับ สีแดงๆ ทำให้ดูง่ายนะครับ ผิวก็ออกลายเป็นมุ้งเลยนะครับพระถึงยุค นะครับ ตรงนี้ธรรมชาติดีนะครับแล้วก็ สันนิษฐานว่าก่อนเลี่ยมก็คงมีการทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ทำให้ พระดูสวยเวลาเลี่ยมขึ้นมาแล้ว แต่ถือว่าเป็นพระที่ไม่ได้ใช้ นะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ ออกไซด์ขึ้นทั่วองค์ ก็เป็นพระเนื้อหาก็เป็นโลหะผสมนะครับ สำริดนั่นเองนะครับผสม ออกจะออกบางทีก็ออกเหลืองนะครับบางองค์ก็ออกเหลือง แต่เหลืองยังไงก็ต้องกลับหน่อยนะครับเพราะว่าผ่านกาลเวลา แต่องค์นี้ออกเหลืองๆแดงๆนะครับ น่ารักดี ครับชมเท่านี้ครับ